สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะครับพาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดในบริเวณของถนนเส้นนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาขุดสำรวจ เพื่อที่จะก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่จะเริ่มมีการปิดเบี่ยงการจราจรวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ผมเองก็เลยพาทุกท่านมาพบกับตำแหน่งที่ตั้งของสถานีราชเทวีกับสถานีประตูน้ำและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของสะพานข้ามแยกประตูน้ำสะพานข้ามแยกราชเทวี ทั้งสองสะพานในจุดนี้ก็จะถูกรื้อถอนเช่นกันในขณะที่ก่อสร้าง ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านบนของสถานี BTS พญาไทและด้านจุดนี้จะเป็นถนนพญาไทและหลังของผมจุดนี้จะเป็นทางวิ่งของรถไฟสายตะวันออก จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้า BTS กับรถไฟฟ้า Airport Rail Link และจากจุดนี้นะครับถ้าเราเดินถัดขึ้นไปจะพบกับแยกราชเทวี เป็นจุดตัดกันของถนนเพชรบุรีและถนนพญาไทโดยผมเองก็จะเดินตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ จากด้านซ้ายมือมาถึงด้านขวา จากเพชรบุรีซอย 10 มาถึงแยกประตูน้ำตามสะพานลอยในจุดนี้รวมไปถึงฝั่งของถนนเพชรบุรี ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์ติดเอาไว้นะครับเกี่ยวกับงานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ให้เราเตรียมวางแผนการเดินทางว่าจะเริ่มมีการปิดเบี่ยงการจราจรตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับสะพานด้านหน้าคือสะพานข้ามแยกราชเทวี สะพานแห่งนี้จะถูกรื้อถอนเช่นกันนะครับตอนที่อยู่ระหว่างงานก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีส้มและถ้าสร้างรถไฟฟ้าเสร็จแล้วก็จะมีการสร้างสะพานข้ามแยกกลับคืนมาเหมือนเดิมครับและจากจุดนี้นะครับตรงไปก็จะพบกับ BTS ราชเทวี ส่วนด้านซ้ายมือจุดนี้บนถนนเพชรบุรี ตรงขึ้นไปจะพบกับสถานฑูตอินโดนีเซีย จุดนี้เองก็เป็นที่ตั้งของสถานีประตูน้ำรหัส OR09 ส่วนด้านหน้าในจุดนี้ ด้านใต้ถนนเพชรบุรี จุดนี้จะเป็นที่ตั้งของสถานีที่มีรหัส OR08 ก็คือสถานีราชเทวีตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ครับจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของตัวสถานี จะอยู่ตั้งแต่บริเวณแยกราชเทวี ยาวไปจนไปถึงนู่นเลยครับตรงพาร์คออริจิ้นราชเทวี ส่วนทางเท้าด้านหน้าจุดนี้ก็อยู่ระหว่างงานเจาะสำรวจดิน เพื่อออกแบบฐานรากโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกดำเนินการโดยบริษัท STS Corporation จำกัดครับ ส่วนอาคารสูงฝั่งตรงข้ามหัวมุมจุดนี้ก็เป็นอาคารที่อยู่ระหว่างงานก่อสร้างเช่นกัน อาคาร JRK Tower เท่าที่แอดสังเกตดูบริเวณริมถนนเพชรบุรีจุดนี้ก็จะมีทั้งสำนักงานอาคารโรงแรมก็มารอรถไฟฟ้าสายสีส้มที่จุดนี้กันเพียบเลยครับส่วนการจราจรในจุดนี้ก็ตามภาพครับเรียกได้ว่าแทบจะเป็นภาพปกติในบริเวณนี้เลยก็ว่าได้รถติดมากนะครับตอนที่ผมมาถ่ายคลิปอยู่ในอนาคตถ้าจุดนี้มีการรื้อสะพานข้ามแยกราชเทวีแอดคิดว่าจะทำให้การจราจรในย่านนี้นี่ติดอย่างมากเลยครับยังไงก็ต้องวางแผนการเดินทางให้นะสำหรับสถานีราชเทวีของรถไฟฟ้าสายสีส้มแห่งนี้ รหัสก็คือ OR08 มีทางขึ้นลงนะครับทั้งหมด 6 จุด ตัวสถานีแห่งนี้ก็จะเป็นสถานีใต้ดิน จะอยู่ใต้ถนนเพชรบุรี และก็จะเชื่อมต่อกับทางขึ้นลงที่ 3 และ 4 ของสถานี BTS ราชเทวีครับส่วนด้านนี้จะย้อนไปทางสถานียมราชไปทางสถานีหลานหลวง ข้อมูลจากทางฐานเศรษฐกิจนะครับ หลังจากที่รอคอยมานาน ล่าสุดประชาชนเริ่มมีความหวัง ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีส้ม เมื่อการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.
เร่งก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก หรือเฟสที่ 2 ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย หลังจากก่อสร้างเฟสแรก โดยรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงตะวันออก ช่วงจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรี ก่อสร้างแล้วเสร็จ 100% หากแล้วเสร็จจะเชื่อมต่อระหว่างฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกเข้าด้วยกัน เพื่อรับส่งผู้โดยสารจากนอกเมืองเข้าสู่ใจกลางเมือง ทั้งนี้รฟม.มอบบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM ในฐานะคู่สัญญาเข้าพื้นที่ก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผน และจะเปิดให้บริการภายในปี 2573 ซึ่งปัจจุบันมีความก้าวหน้าอยู่ที่ 1.90% ข้อมูลในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับ โดยผู้รับจ้างคือบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน ในฐานะผู้ออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์และทางวิ่ง เข้าพื้นที่ไปก่อนหน้านี้ โดยมีเป้าหมายก่อสร้าง 5 สถานีแรกนะครับ ได้แก่ สถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานียมราช และก็สถานีประตูน้ำ คือจุดหมายที่เราจะมาชมสถานีถัดไปครับ ตอนนี้ผมเดินผ่านแยกราชเทวีมาอยู่ก่อนที่จะถึงสถานฑูตอินโดนีเซียแล้วครับ จากจุดนี้ถัดจากสะพานลอยไปก็จะพบกับตำแหน่งที่ตั้งของสถานีที่อยู่ใต้ดิน ก็คือสถานีประตูน้ำรหัส OR09 ครับ ก็คือตามแนวเส้นสีแดงที่ผมขีดเอาไว้นะครับ จะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของตัวสถานี โดยการก่อสร้างก็จะเริ่มจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มที่สถานีประตูน้ำก็คือสถานีที่มีความพร้อมก่อน บริเวณใต้ถนนเพชรบุรี บริเวณหน้าห้างพันทิพย์ประตูน้ำเดิม หรือห้างค้าส่งอาหาร AEC ในปัจจุบัน ภายใต้การบริหารงานของนางวัลภาไตรโสรัตน์ทายาทเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี โดยจะขุดเจาะอุโมงค์และทางวิ่งในเดือนมกราคม 2568 แต่ทั้งนี้เพื่อความคล่องตัว บริษัทช.การช่างในฐานะผู้รับจ้าง มีความประสงค์ต้องปิดเบี่ยงการจราจรบนถนนเพชรบุรี บริเวณธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาประตูน้ำ ถึงบริเวณด้านหน้าของซอยเพชรบุรีซอย 20 เพื่อดำเนินงานรื้อย้ายสาธารณูปโภค ปรับทางเดินเท้า และติดตั้งไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับสถานีส่วนที่เหลือจะดำเนินการการปิดเบี่ยงการจราจรในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน 2567 สำหรับแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ก็จะมีการหารือกับกรุงเทพมหานคร เพื่อเตรียมงานรื้อสะพานข้ามแยก โดยต้องรองานออกแบบรายละเอียดก่อนว่าจะดำเนินงานหรือย้ายออกไปเลย หรือจะก่อสร้างใหม่ เพื่อไม่ให้กระทบต่อฐานรากเดิมของสะพาน รวมทั้งจากการหารือกับกรุงเทพมหานคร มีความเห็นว่าอยากให้ปรับปรุงสะพานบริเวณดังกล่าวด้วย โดยสะพานที่จะมีการรื้อย้ายนะครับ จะมีทั้งหมด 3 แห่ง ประกอบไปด้วย 1. สะพานข้ามแยกประตูน้ำ 2. สะพานข้ามแยกราชเทวี และ 3 สะพานข้ามแยกถนนสุทธาวาสจุดนี้ก็จะอยู่ที่ฝั่งธนบุรีตรงสถานีบางขุนนนท์นั่นแหละครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จากฐานเศรษฐกิจด้วยนะครับ ด้านหน้าจุดนี้คือสะพานข้ามแยกประตูน้ำเป็นหนึ่งสะพานที่จะมีการรื้อเช่นกันครับด้านล่างก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนเพชรบุรี ถนนราชปรารภและก็ถนนราชดำริ ในอนาคตก็ติดตามกันไปนะครับ ว่าพื้นที่ในจุดนี้หลังจากที่มีการเข้ามาก่อสร้างหลังจากที่มีการรื้อสะพานข้ามแยก การจราจรบนถนนเพชรบุรีจุดนี้จะเป็นยังไงแอดเองก็จะมาอัปเดตบรรยากาศให้ชมอย่างแน่นอนครับ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก ช่วงจากบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรม ระยะทางจะอยู่ที่ 13.4 กิโลเมตร มีทั้งหมด 11 สถานี เป็นสถานีใต้ดินตลอดสายเลยครับ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่สถานีบางขุนนนท์ สถานีศิริราช สถานีสนามหลวง สถานีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สถานีหลานหลวง สถานียมราช สถานีราชเทวี สถานีประตูน้ำ สถานีราชปรารภสถานีดินแดง และก็สถานีประชาสงเคราะห์ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการตลอดเส้นทางนะครับภายในปีพศ 2573 ก็ติดตามกันไปครับสำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มฝั่งตะวันตก หลังจากนี้ที่เริ่มมีการก่อสร้างเอสเอก็จะเข้ามาอัปเดตและชมอย่างแน่นอนครับสำหรับโครงการนี้ ส่วนถ้าใครต้องการจะเดินทางมาที่นี่แอดคิดว่ามาทางเรือก็น่าจะสะดวกนะครับ ช่วงที่การก่อสร้างแอดคิดว่าถนนเพชรบุรีน่าจะติดหนักอย่างมากเลยครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ